กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็นำพระสวยๆนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับก็ สำหรับพี่ๆชอบองค์ไหนนะครับถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท่านใดสะดวกโอนก็โอนได้เลยนะครับไม่เสียค่าจัดส่งครับผมสำหรับท่านที่ไม่สะดวกโอนก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับบวกเพิ่ม50 บาทนะครับครั้งละ50 บาทนะครับต้องขอพี่ๆที่รับของจริงนะครับผมรับของจริงนะครับจะได้ไม่เสียโอกาสและพลาดคนอื่นนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับผมเป็นหลวงปู่ศุขนะครับนี่ครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ พิมพ์รัศมีครับผมพิมพ์รัศมีนะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วครับผมสวยๆแบบนี้ฮะเนื้อชินตะกั่วครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มีจานนะครับด้านหลังมีจานแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับหลวงปู่ศุขนะครับองค์ที่1ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับองค์ที่2นะครับ นี่องค์ที่2นะครับผม ก็สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับ นี่ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังครับผมด้านหลังก็มีจานเหมือนกันนะครับด้านหลังมีจานนะฮะ รอยตัดก็เป็นแบบนี้ครับผมเอาองค์ละ800นะครับหลวงปู่ศุขนะครับองค์ละ800 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ องค์ที่2นะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับอันนี้องค์ที่3นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมไปเลยแล้วกันนะครับ องค์ที่3ครับผม กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับเนี่ยอันนี้องค์ที่3นะครับผม องค์ที่3นี่ก็มีรอยจานนะฮะมีรอยจานนะครับนี่ครับ เนื้อเก่าสวยทุกองค์นะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับ เอา800นะครับผม800 บาทครับองค์ที่3นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับนี่องค์ที่4ครับ เนื้อสวยๆทั้งนั้นนะครับพิมพ์รัศมีนะครับนี่องค์ที่4ครับ มีจานนะครับมีจาน นะครับมีจานทุกองค์นะครับนี่องค์ที่4ครับผม ต่อไปองค์ที่5ครับอันนี้องค์ที่5ครับ นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่6ครับอันนี้องค์ที่6ครับ มีหน้ามีตานะครับสวยมีหน้ามีตาองค์800นะครับองค์ละ800นะครับ องค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7ครับนี่องค์ที่7ครับ องค์ที่7นี่ก็เอา800บาทนะครับ เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับต่อไปองค์ที่8ครับองค์ที่8นี่องค์ที่8นะครับ ก็พิมพ์สวยคมชัดนะครับนี่องค์ที่8นะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ องค์ที่9ครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับก็จะมีไข่ขึ้นนะครับตามซอกตามองค์พระนะฮะ นะครับผม อาจจะตาลายหน่อยนะครับกล้องไม่ค่อยซูมครับ มีองค์ที่9นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่10ครับนี่องค์ที่10นี่ครับผม นี่องค์ที่10นะครับ ต่อไปองค์ที่11ครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับพี่ๆนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ นี่ครับผม มีจานสวยทุกองค์นะครับมีจานสวยทุกองค์นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับอันนี้ก็พิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับเป็นเนื้อโลหะเก่านะฮะ ครับผมขึ้นเกล็ดกระดีหมดแล้วนะฮะ ขึ้นเกล็ดกระดีแล้วครับ นี่ครับ มีจานนะครับสวยๆเอา800เหมือนกันนะครับพิมพ์นี้ก็เอา800นี้องค์ที่1นะครับแบบเลี่ยมพลาสติกนะครับองค์ที่1อันนี้องค์ที่2ครับ เลี่ยมจับขอบกันน้ำนะครับนี่องค์ที่2นะครับ องค์นี้ก็เอา800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับนี่องค์ที่3นะครับพลาสติกจะสะท้อนหน่อยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ แต่ขออนุญาตกล้องมันเป็นอะไรไม่รู้นะฮะวันนี้ นะครับ นี่องค์ที่3นะครับผม นะครับต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4องค์ที่4นี่ก็สวยนะครับ เอาองค์ละ800นะครับผม800 บาทครับองค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับ พิมพ์นี้มี2องค์นะครับพิมพ์นี้มี2องค์นะครับ สวยทั้ง2องค์เลยนะครับสวยทั้ง2องค์เลย นะครับเนื้อขึ้นเกล็ดกระดี่แบบนี้อันนี้ครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับองค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6นะครับ พิมพ์รัศมีนะครับอันนี้องค์ที่6ครับ ต่อไปองค์ที่7ครับ สวยทุกองค์นะครับพี่ๆนะครับ สวยทุกองค์เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับ ต่อไปเป็นอีกพิมพ์นะฮะนี่ครับอันนี้อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่แน่ใจนะครับเป็นหลวงปู่ศุขเหมือนกันนะครับผมนี่องค์ที่1นะครับองค์ที่1นะ ต่อไปองค์ที่2ครับ สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับ องค์ที่3ครับ ซูมพยายามซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับผมองค์ที่3นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับนี่ครับองค์ที่4ครับผม ด้านข้างนะครับนี่ด้านหลังนะฮะ ไม่ชัดเจนยังไงก็แอดไลน์มานะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่5ครับนี่องค์ที่5ต่อไปองค์ที่6ครับ เนื้อจีนตะกั่วสวยๆแบบนี้เลยนะครับต่อไปนะครับมาดูพระผงสุพรรณกันบ้างครับพระผงสุพรรณนะครับ นี่องค์ที่1นะครับนี่ครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผงสุพรรณผมก็เอาองค์ละ800นะครับนี่องค์ที่1นะครับ เนื้อสวยนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับ พิมพ์หน้าแก่นะครับมาองค์ที่2พิมพ์หน้าแก่นะครับ ด้านข้างมีนี่ครับผมรอยตัดแบบโบราณแบบนี้ฮะ นะครับ มีคราบรักคราบรานะครับคราบดินตามซอกนะครับ นี่หน้าตายังสวยคมชัดนะครับ นี่องค์ที่2นะครับผม800ครับผม <coughs> ต่อไปนะครับองค์ที่3ครับนี่องค์ที่3ครับ องค์ที่3นี่สวยเลยนะครับนี่คราบรักคราบราเต็มๆแบบนี้ฮะนี่ นะครับ สภาพเดิมๆนะครับไม่ค่อยผ่านการใช้ นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผมองค์ที่3นะครับ800 บาทครับ ต่อไปองค์ที่4ครับนี่องค์ที่4ครับ องค์ที่4นี่ก็เนื้อเก่ามันนะฮะนี่ จะเป็นธรรมชาตินะครับดูเป็นธรรมชาตินะครับ รอยยุบรอยอะไรก็น่าจะเป็นตั้งแต่ในกุกนะครับนี่ครับผม อันนี้องค์ที่4นะครับผม800 บาทครับ ต่อไปองค์ที่5ครับนี่องค์ที่5ครับ สวยๆนะครับองค์ที่5นะครับต่อไปองค์ที่6ครับนี่องค์ที่6ครับ เนื้อแห้งย่นนะฮะคราบลักคราบลาแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม800 บาทครับ ต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6อันนี้องค์ที่6นะครับ เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อจะออกโทนสองสีนะครับองค์ที่6นี่ นะ นะครับ ต่อไปองค์ที่7ครับองค์ที่7นี่ครับผม สวยมีหน้ามีตานะครับพิมพ์หน้าแก่นะครับ นี่องค์ที่7นะครับ ต่อไปองค์ที่8ครับองค์ที่8อันนี้องค์ที่9นะครับพูดผิดนะครับ เมื่อกี้องค์ที่7นี่องค์ที่9นะครับ นะครับอันนี้องค์ที่9นะครับผมเมื่อกี้องค์ที่8นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ800 บาทนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับอันนี้องค์ที่10ครับองค์ที่10นี่สวยเลยนะครับนี่สวยเดิมนะครับมีเส้น นะครับตรงหูนี่2ขีดนะครับ องค์ที่10ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่11ครับองค์ที่11นะครับนี่องค์ที่11นะครับผม เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยแห้งเลยนะครับ องค์ที่12ครับ อันนี้นี่ยิ้มสวยมากเลยนะครับองค์ที่12นะครับเนื้อแข็งๆนะฮะนี่ครับ เนื้อแข็งๆแบบนี้เลยด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือนะฮะ นี่ครับผมองค์ที่12นะครับ ต่อไปองค์ที่13ครับ นี่องค์ที่13นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ0647561169นะครับแอดมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับยินดีรับทุกสายนะครับ รับไม่ทันยังไงเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับองค์ที่14ครับผมวันนี้องค์ที่14นะครับ องค์ที่14นี่ก็สวยนะครับผม นี่ครับ ต่อไปองค์ที่15นะครับองค์ที่15นี่ครับผม15นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่15นะครับ ต่อไปมาชมพระรอดนะครับพระรอดมหาวันลำพูนนะครับ อันนี้องค์ที่1เป็นพิมพ์ต้อนะครับ องค์นี้สวยนะครับพิมพ์ต้อเนื้อแก่งนะฮะ เนื้อแก่งนะพระรอดผมก็เอา800เหมือนกันนะครับนี่ครับ800องค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับนี่ครับ องค์ที่2นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นน้ำตกเส้นบังคับพิงแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับเนื้อคราบลักคราบลาแห้งสวยเลยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับนะ องค์ที่3นี่จะออกเนื้อสีพิกุลนะครับนี่ดูเส้นน้ำตกนะครับสวยคมชัด มีหน้ามีตาแบบนี้ครับรักคราบลาตามซึกตามซอกนะครับสวยงามนี่องค์ที่3นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4นะครับ องค์ที่4พิมพ์ต้อนะครับ องค์นี้เนื้อแก่งเหมือนกันนะครับ เนื้อแห้งเก่าทุกองค์นะครับนี่องค์ที่4นะครับผม นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่5ครับนะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6นะครับองค์ที่6องค์ที่6นี่เป็นเนื้อเขียวนะครับเนื้อเขียว เนื้อเขียวนี่หายากนะครับองค์ที่6นะครับ เอาองค์ละ800นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่7ครับผม องค์ที่7นี่ก็เก่ามันนะครับสวยเลย อันนี้องค์ที่7นะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่8ครับองค์ที่8นี่ครับ องค์ที่8นี่ก็สวยนะครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ องค์ที่9ครับผม องค์ที่9นี่ก็ออกเนื้อเขียวเขียวมอยๆนะครับเขียวหินคกนะครับด้านหลังผ่านแดงด้วยนะฮะ คาบแดงนะครับ องค์ที่เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้องค์ที่9นะครับองค์ที่9ครับ ต่อไปองค์ที่10ครับนี่ องค์ที่10นี้ก็สวยนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะฮะแต่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้องค์ที่10ครับเอา800นะครับผม800บาทนะครับ องค์ที่11ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นี่ฮะ องค์ที่12นะครับ ดูเส้นน้ำตกนี่สวยคมชัดนะครับองค์นี้นะครับ13นะครับ13นี่ฮะอันนี้องค์13นะครับ13มีหน้ามีตานะครับ13นี่มีหน้ามีตา นะครับ ต่อไป14ครับองค์ที่14ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่15ครับนี่ครับ15นี้ก็สวยนะครับมีเส้นน้ำตกสวยๆคมชัดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่15นะครับพี่ๆนะครับเอาองค์ละ800บาทนะครับมีทั้งโอนแล้วก็มีทั้งเก็บปลายทางนะครับถ้าโอนนี่จะส่งฟรีนะครับปลายทางบวกอีก50บาทนะครับเพราะว่า มันจะมีค่าบริการนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับหลวงปู่ทิมครับนี่ครับผมเลี่ยมเลนนะครับเลี่ยมเลนแบบโบราณนะครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้เอา800นะครับผมถ้าปลายทางก็850บาทนะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อเกษมครับอันนี้หลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นอัลปาก้านะครับลงยาเขียวนะครับเหรียญนี้ก็800ครับ ต่อไปนะครับ ที่ระลึกหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับออกวัด ยกช่อฟ้าอัมพวานะครับนี่ครับผม800 บาทนะครับเหรียญสวยเหรียญดีพิธีใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญแม่นางกวักโภคทรัพย์นะครับ นางกวักโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนนะครับนี่ครับ เส้นขนแมววิ่งปื๊ดนี่เลยนะฮะ อันนี้ด้านหลังนะครับ800ครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับเขาบันไดอิฐครับ หลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐครับนี่ เหรียญนี้ก็สวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับ800 บาทครับ รายการต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ นี่ฮะ หลังท้าวเวสสุวรรณนะครับหลังท้าวเวสสุวรรณ นะครับเหรียญสวยนะครับนี่ดูแว่นตาเมตตาหลวงพ่อสวยคมชัดนะฮะ เห็นเส้นผมแบบนี้เลยนะครับ800นะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเหรียญกระไหลทองนะครับเหรียญนี้ก็เอา800 บาทครับ หลังยันตีนิสิงเหนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญคอนถุงหลวงพ่อเงินครับนี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปี15นะครับเหรียญตัวผิวตึงนะครับนี่ เหรียญตัวผิวตึงๆแบบนี้เลยนะครับ800 บาทครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเหรียญหลวงปู่ทิมครับนี่หลวงปู่ทิมนะฮะ นะครับหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยแบบนี้เลยนะครับกรอบไมคอนนะครับ800 บาทครับ ต่อไปนะครับสมเด็จครับผม รุ่น100 ปีครับองค์นี้ก็800นะครับ ต่อไปนะครับพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเกสาโลเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ นี่ครับผม เหรียญนี้ก็เอา800 บาทนะครับ800 บาทครับ รายการต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ นี่ครับผมปี 2500 นะครับ มี2องค์นะครับเอาองค์ละ800ครับผมปลายทางก็บวก50 บาทนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เลยนะครับ ต้องขอคนถ้าปลายทางก็ต้องขอคนที่รับจริงนะครับขอคนที่รับจริงนะฮะ ครับผม อันนี้องค์ที่2นะครับ องค์ละ800นะครับชอบก็แอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับต่อไปเหรียญหลวงพ่อแดงครับเหรียญหลวงพ่อแดงนี่ก็สวยนะครับเหรียญนี้เอา800ครับผม รายการต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จครับพระสมเด็จนะครับ มีตาปั๊มเหมือนกันนะครับมีตาปั๊มนะครับองค์นี้ก็เอา800ครับ ต่อไปนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับต้องดูเห็นเม็ดมีเม็ดมีมวลสารนะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยแบบนี้ครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยแบบนี้เลยนะครับ800 บาทครับ ต่อไปนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกองค์ครับนี่ นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ผมก็เอา800นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปหลวงพ่อผางนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตครับนี่ครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับนี่ครับผม800 บาทครับ <coughs> ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับอันนี้เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับชุตินทโลครับ วัดโคสิตารามนะครับจังหวัดชัยนาทครับผม เหรียญนี้ก็เอา800นะครับ800นะครับ ต่อไปนะมี3องค์นะครับหลวงปู่ทวดนะอันนี้องค์ที่3นะครับ ผมก็เอาองค์ละ800 บาทแล้วกันนะครับ800 บาทนะครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นชุดพระคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับอันนี้800ครับผม มีอยู่2ชิ้นนะฮะนี่ครับ เอาชิ้นละ800นะครับผมชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะฮะต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อสดครับผมนี่ครับหลวงพ่อสดพระมงคลเทพมุนีนะฮะ นี่ครับผมเหรียญนี้เอา800 บาทครับ ต่อไปนะครับมาชมพระท่ากระดานกันบ้างครับพระท่ากระดาน นะครับนี่ครับสวยๆเลยเนื้อชินตะกั่วนะครับ องค์นี้800ครับผมพระท่ากระดานนะครับ มีอยู่2องค์นะครับมีอยู่2องค์ นี่ฮะ2องค์แบบนี้นะครับเอา800นะครับ ต่อไปนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับเหรียญฝาบาทนะฮะ เป็นเหรียญหลังยันหนุมานนะฝาบาทเนื้อฝาบาทนะครับเก่าๆแบบนี้เลย นี่ฮะต้องขมุกขมัวมองไม่เห็นนะฮะ เหรียญนี้เอา800นะครับเฉพาะกรอบก็เก่ามาก นะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนี่ครับเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับเหรียญเนื้อตะกั่ว ตะกั่วลองพิมพ์หลังจันยันมือนะครับเหรียญนี้ก็เอา800นะครับ มีอยู่2เหรียญนะครับมีอยู่2เหรียญนะครับ เหรียญละ800 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี12รุ่นแรกนะครับเหรียญนี้ก็เอา800นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับวัดบ้านไร่นะครับ นครศรีธรรมราชนครราชสีมานะครับ หลวงป้าปิตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับนี่ครับสวยๆจานเต็มสูตรเต็มองค์นะครับ จานเต็มสูตรเต็มองค์แบบนี้เลยนะครับองค์นี้ก็เอา800ครับ ต่อไปนะครับพระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับอันนี้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ องค์นี้ก็เอา800นะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจะมี2พิมพ์แบบนี้ฮะ จะมี2พิมพ์แบบนี้นะครับอันนี้ เป็นแบบจานนะครับเป็นแบบจานนะครับ800 บาทนะครับองค์ละ800นะฮะ ต่อไปนะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะฮะกระไหลทองครับสวยๆเลยเหรียญนี้ก็เอา800นะครับ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะครับวัดเขาอ้อสายเขาอ้อครับ800 บาทครับ เป็นเขี้ยวนะครับพี่ๆนะครับเป็นเขี้ยวนะครับ800ไปเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มานะครับ ต่อไปเป็นพระหูยานนะครับพระหูยานสนิมแดงนะฮะ นี่ครับพร้อมกรอบนะครับเลี่ยมกรอบวินเทจแบบโบราณนะเปิดหน้าแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เอา800 บาทเหมือนกันนะครับ800 บาทนะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ0647561169นะครับต่อไปนะครับพระผงวัดพับนะครับองค์พระผงวัดพับ ลงรักลงทองเก่าองค์นี้ก็เอา800ครับ ต่อไปนะครับผมเป็นพระท่ากระดานครับพระท่ากระดาน นะครับสวยๆแบบนี้ครับผม800 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์วัดเกศชัยโยครับ อันนี้พระสมเด็จพิมพ์วัดเกศชัยโยองค์นี้ก็เอา800แล้วกันนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมวินเทจสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ จอบใหญ่เลี่ยมวินเทจสวยๆแบบนี้ครับ อันนี้ก็เอา800 บาทนะครับพี่ๆนะครับนี่ครับสวยนะครับมีหน้ามีตานะครับสวยมีหน้ามีตาหลวงพ่อนะฮะ นี่ครับผมจอบใหญ่นะฮะ เนื้อสวยๆมันๆแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับเอาเบาๆนะครับ800 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับพี่ๆ0647561169นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผมเหรียญนี้ก็เอา800ครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญนี่ครับหลวงพ่อกวยนะฮะ เหรียญสภาพใช้หน่อยครับสภาพใช้นะครับ เหรียญเก่านะครับพร้อมขอบเก่าแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เอา800นะครับ นี่ครับผม เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยเท่านั้นเลยนะครับ800 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับรุ่น อันนี้จำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรนะครับนี่ครับ เหรียญนี้ก็เอา800นะครับหลวงพ่อโสธร800 บาทนะครับ ปลายทางบวก50 บาทนะครับปลายทางบวก50 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แคปหน้าจอส่งมานะครับ0647561169นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับผมเหรียญนี้ก็เอา800นะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับนี่ครับผิวไฟแดงๆนี่เป็นเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับ ผิวไฟแดงๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ก็เอา800นะครับปลายทางบวก50 บาทนะครับบวก50 บาทนะครับครั้งละ50 บาทนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมีหลากหลายให้เลือกชมนะครับแล้วแต่ นะครับดูให้ชอบนะครับพี่นะครับดูให้ชอบนะครับแล้วก็ ขอคนที่ พร้อมนะครับพร้อมรับของนะครับหรือว่าพร้อมโอนก็ได้นะครับโอนจะส่งฟรีนะครับผมครับขอบคุณครับ